เจริญพรพี่ตรงพี่เจี๊ยบ พี่ยงคุณนัท วันนี้เราจะได้ อ่านพระไตรปิฎกกันเนาะแล้วก็นั่งสมาธิกันนะครับก่อนอื่น จะได้ สวดมนต์กันก่อนเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เจริญพร พระสูตรนี้ก็พูดถึงเรื่องการ พ้นทุกข์เป็นไปไม่ได้นะถ้าไม่รู้อริยสัจสี่ การพ้นทุกข์โดยไม่รู้อริยสัจสี่นั้นเป็นไปไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเสมือนผู้ใดผู้หนึ่ง จะพึงกล่าวว่า ฉันจะต้องทำพื้นฐานราก ในเบื้องล่างของของเรือนดอก แต่ฉันจะทำเรือนข้างบนได้ดังนี้ นี่ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ฉันใด ข้อนี้ก็ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น คือ ข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะกล่าวว่า ฉันไม่ต้องรู้จัก ความจริงอันประเสริฐ คือความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่มือไม่เหลือของทุกข์ และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่มีเหลือของทุกข์นั้นดอก แต่ฉันจะทำความที่สุดแห่งทุกข์ได้ โดยถูกต้องดังนี้ ภิกษุทั้งหลายและเปรียบเสมือนผู้ใดผู้หนึ่งจะกล่าวว่า ฉันจะต้องทำฐานรากของเรือนตอนล่างเสียก่อน จึงจะทำเรือนข้างบนได้ นี้เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันใด ข้อนี้เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันครั้นรู้ความจริงอันประเสริฐคือความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิด ทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่มีเหลือของทุกข์นั้นแล จึงจะทำความสิ้นทุกข์ สิ้นความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ โดยถูกต้อง ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด อ่าอันนี้เป็นพระสูตรที่เน้นย้ำความสำคัญของการ ปฏิบัติธรรมเนาะ ถ้าเราได้ปฏิบัติธรรมฝึกเจริญสติ สมาธิปัญญาก็จะได้ประจักษ์ ความจริง อันประเสริฐทั้งสี่ประการนี้นะการที่ประจักษ์การได้เห็นว่า อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ อะไรคือ ความดับทุกข์และการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ นอกจากเห็นแจ้งแล้วก็รู้ด้วยว่าควรทำอะไรกับมันเช่นทุกข์ควรรู้แจ้งเราก็ได้รู้แจ้งชัดเจนแล้วสมุทัยควรละหมายถึงกิเลสทั้งหลายเนี่ยควรละ เราได้ละสำเร็จแล้ว นิโรธหรือความหลุดพ้นจากทุกข์เราได้เราได้รู้รู้แจ้งเนาะก็คือได้รู้ได้ เข้าถึงมันนะไม่รู้แจ้งหมายความว่าได้กระทำให้แจ้งนั่นคือเข้าถึงมัน และ มรรคมีองค์แปด พึงดำเนินเราก็ได้ดำเนินหรือปฏิบัติตามนั้นอย่างถูกต้องอย่างสอดคล้องแล้วเนี่ยอันนี้ถ้าเราสามารถทำได้ครบถ้วนแบบเนี้ยการหลุดพ้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะเหมือนที่ ต้องสร้างฐานของบ้านก่อน ถึงจะสร้างตัวบ้านสร้างหลังคาได้ เจริญพรฟังแล้วมีคำถามหรือมีอะไรเสริมเรียนเชิญครับ เจริญพรมีใครมีอะไรเสริมไหมเอ่ย
หลวงพี่คะมีคำถาม
เชิญครับ
อย่าง อย่างเช่นแบบว่าอย่างความสุขแบบทางโลกเนี้ย ดูหนังฟังเพลงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นความทุกข์นะ แต่ว่า มัน มันก่อให้เกิด
อืม
อะไรนะความเป็นโลภะอะ มันเป็นความสุขนะคะแต่ว่ามันสุขสุขทางโลกอ่ะ
อ่า จริงๆจริงๆมันคือความทุกข์นะก็
มันคือความทุกข์อ่ะ
อ่าโดยคำว่าทุกข์ในที่นี้เป็นทุกขอริยสัจเนาะมันคนละทุกข์กับทุกขเวทนามันเป็นสุขเวทนาเนาะ เวเวหมายถึงว่ามันมันความรู้สึกสุข แต่เราพูดถึงคำว่าทุกข์เนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกขเวทนา มันเป็น ทุกขอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐว่าเวทนาแม้มันก็ มันก็ถูกภาวะบีบคั้นอะที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงถูกเป็นสภาวะอันหนึ่งที่ เอ่อ ว่าไง มันมีเหตุปัจจัยมาจากกิเลสทั้งหลาย ที่เรารู้สึกว่าเป็นสุขเพราะเรามีความต้องการพี่พี่พี่เก็ตเนาะมีความต้องการจะฟังเพลงต้องการจะมีความ สมมติได้กินได้ดื่มได้เที่ยวแล้วแต่กิเลสตัวเนี้ยมันเป็นกระตุ้นให้เรารู้สึกเป็นทุกข์แล้วเราก็ไป บรรเทาหรือไป คลี่คลายความทุกข์ตรงนั้น โดยการตามใจตัวเอง ถ้าเราไม่อยากจะฟังเพลงแล้วไม่อยากจะดื่มจะกินจะเที่ยวเนี่ยความทุกข์นั้นจะไม่เกิด และความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกที่เป็นสุข ความรู้สึกที่เป็นสุขจากการได้ตามสนองหรือตอบสนองกิเลสตัวเองอ่ะมันก็ไม่เกิดขึ้นพี่ อ่ะ
อืม
พี่พี่ตรงเก็ตเนาะ
แสดงว่ามันเป็นทุกข์ขึ้นก่อนแล้วเราก็เลยต้องไปทำ
ใช่
แล้วเราก็เข้าใจว่าทำอันเนี้ยมันจะทำให้เป็นสุข
อ่า
แต่มันก็บรรเทาทุกข์ลงไปนิดนึง
ใช่พุทธเจ้า
แล้วมันก็ทุกข์ขึ้นมาใหม่
ถูกต้อง
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ความสุขที่เกิดจากกามคุณเนาะอันนี้คือความสุขอันหนึ่งที่เรียกว่ากามคุณกามคุณคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมันเหมือนความสุขของการเกา แผลโรคเรื้อนนะครับ
อืม
มันมันดีนะมันเกาแล้วเออมันมันเหมือนก็มันเพลินเพลินนะมันมีความสุขดีแต่ทุกคนก็รู้ว่าตราบใดที่โรคเรื้อนมันยังไม่ถูกรักษา อาการคันก็ยังอยู่ แต่เพราะว่าไม่มีปัญญาเข้าใจความเป็นจริงมนุษย์ทั่วๆไปก็เลยใช้วิธีการเกา ก็คือตอบสนองความต้องการตัวเองคือตอบสนองกิเลสหรือตอบสนองสมุทัยนี่แหละ ก็สบายไปชั่วหนึ่งแล้วก็อยากได้ต่อไปอยากได้ต่อไปอยากได้ต่อไป ไม่จบไม่สิ้นครับ เบื้องหลังจริงๆครับใช่
แสดงว่าในทาง อริยสัจแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใช่เป็น สุข ความสุขทางธรรมอ่ะ คือไม่ใช่ เอ่อถ้าถ้าไม่ใช่นิพพานก็คือไม่มีความสุขทางธรรมเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะหลวงพี่
อืม อืมอืมอืม
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ก็ก็คือจะพ้นทุกข์ได้จริงๆก็คือเข้าสู่พระนิพพานหรือเข้าสู่นิโรธที่แบบเป็นข้อที่สามอ่ะ ข้อที่สามเมื่อกี้ที่กล่าวถึงใช่ไหมก็คือที่กล่าวว่า
นิโรธ
ความจริงอันประเสริฐข้อที่สาม ความดับไม่มีเหลือแห่งทุกข์ จะไม่มีเอ่อเรียกว่าความการดับที่แท้จริงก็คือการไม่ต้องมีการปรุงแต่งไม่ถูกกิเลสครอบงำ
อืม
เมื่อไม่ถูกกิเลสครอบงำ
ถามอันนี้เพราะว่า
เชิญครับ
ค่ะ ที่ถามเพราะว่า เหมือนกับเวลาเขา forward อะไรที่ในไลน์มาเงี้ยมันก็จะมีรูปการ์ตูนสวยๆว่า
อืม
มันมีความสุขง่ายๆด้วยตัวเองเช่นได้กินอาหารดีๆ <laughs> ได้เที่ยว ได้มีชีวิตอะไรได้ดูทีวีได้ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อ่านไปก็เลยมีคำถามว่าอ้ออันนี้มันก็สุขนะเออใช่แต่มันเราก็รู้อยู่ในทางธรรมว่ามันมันไม่ใช่ความสุข
อืมอืมอืม
แต่มันก็สุขนะ <laughs> ก็เลยมีคำถามค่ะ
มันมันคำว่า ทุกข์ พอพูดทุกข์ปุ๊บเนี่ยมันมีนัยยะหรือความหมายที่ใช้แตกต่างกันไปเช่นทุกขเวทนาคือความไม่สบายกายไม่สบายใจเรียกว่าทุกขเวทนาส่วนหนึ่ง ซึ่งทุกขเวทนาเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งในขันธ์ห้าเนาะก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกอันหนึ่งที่อยู่ในใจ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเฉยๆสลับกันไปตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เฉยๆอันนี้เวทนา ซึ่งอยู่ในห้าข้อเรียกว่าขันธ์ห้า คือองค์ประกอบที่ทำให้เกิดเรานี่แหละกายใจเราส่วนหนึ่งของกายของใจนะก็ เวทนาเป็นส่วนประกอบของใจอันหนึ่ง และ ทั้งขันธ์ห้าหรือว่าทั้งกายทั้งใจเนี่ยมีสภาวะที่ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงเสมอๆบังคับให้คงอยู่เหมือนเดิมไม่ได้สภาวะที่เรียกว่าบังคับให้คงอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เนี่ย เราเรียกว่า ทุกข ลักษณะ
อันนี้ ทุกขลักษณะอยู่ในไตรลักษณ์
ทุกข ลักษณะ อ่าไตรลักษณ์อยู่ในไตรลักษณ์พอเราพูดคำว่าทุกข์ในความหมายอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกข์ในนี้คือไตรลักษณ์
ค่ะ อืม
นะฮะ
แล้วทุกข์ของอริยสัจนี่คือ
แล้ว ทุก ทุกขาอริยสัจเนี่ย
อันเดียวกันกับทุกข์ของไตรลักษณ์ไหม
เป็น คนละอันกันครับ สภาวะที่เรารับรู้ได้จากการเจริญวิปัสสนาความจริงของสรรพสิ่ง ลักษณะของมันคืออนิจจังทุกขังอนัตตายกเว้นพระนิพพานนะสรรพสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งมันเป็นแบบนั้น ที่มันเป็นแบบนั้น มัน คือความจริงอันหนึ่งของชีวิตก็คือสภาวะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ มันมีเบื้องหลังคือ พูดไงเดียเบื้องหลังคือ ทุกขอริยสัจ เอาง่ายๆว่า เหตุแห่งทุกข์ก็คือกิเลสทำให้เกิดทุกข์แล้วสภาวะทุกข์ที่มันที่มันปรากฏเนี่ยมันปรากฏเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อะไรที่ปรากฏแบบนั้นล่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันปรากฏแบบนั้นปรากฏที่
อืม
เปลี่ยนแปลงไม่บังคับไม่ได้ไม่ไม่มีตัวตนอย่างแท้จริง สิ่งที่คลุมทั้งหมดไว้อยู่ก็คือทุกขอริยสัจ คือความจริงที่ การเกิดก็เป็นทุกข์ การแก่ก็เป็นทุกข์ อ่า การ ตายก็เป็นทุกข์เนี่ย
ไม่สบายกาย
อ่า
อืม
สภาวะทุกข์ต่างๆ ทั้ง ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อริยสัจนี่คลุมใหญ่ที่สุดครับ เวลาเราพูดอาจจะต้องพูดว่าคำว่าสุขที่เขากล่าวถึงอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยกินอาหารอร่อยเป็นสุข เป็นสุขเวทนาครับ ไม่ใช่ สุขที่เกิดจากการละกิเลสหรือสุขที่เป็น สภาวะจริงๆอ่ะ เรียกว่าเป็นสุขที่อิงอามิตร พระนิพพานที่แท้จริงก็คือเป็นนิรามิสุข สุขที่ไม่ต้องอาศัยปัจจัยปรุงแต่งใดๆ ไม่ต้องอาศัยการดื่มการเที่ยวการอะไรเงี้ย อันนั้นคือสุขอีกระดับหนึ่ง นะครับ สุข สุขที่ จีรังยั่งยืนเนาะ นัตถิสันติปรมังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี จะตรัสอย่างนั้น นิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะ เพราะฉะนั้นก็
อืม ที่เห็นว่าแยกทุกข์ยังไม่ออกเลย
ต้องพูดว่า อ่า
<laughs> จะเผลออยู่เรื่อย
อ่า อ่า ใช่ใช่ มัน มันก็อาจจะ
ยังแยกไม่ออก
สับสน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติจะทำให้เราเข้าใจได้ชัดขึ้นนะ นะ งั้นเราเริ่มปฏิบัติเลยดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวอาตมาจะพูดอะไรบางอย่างในขณะที่ปฏิบัติมันจะ การปฏิบัติธรรมมันจะช่วยทำให้เห็นธรรมะชัดเจนขึ้นนะ เริ่มปฏิบัติครับ ขณะที่เรานั่งนั่งอยู่เนาะ กำหนด ตามแต่ที่ท่านจะกำหนดให้จะพองหนอยุบหนอสัมมาอรหังพุทโธก็แล้วแต่นะ นั่งนั่งไปก็รู้สึกสบายบ้าง ไม่สบายบ้าง รู้สึกเฉยๆบ้าง ไม่สบายในที่นี้เป็นทุกขเวทนาเนาะ ขณะที่กำหนดกำหนดไปความสบาย ความไม่สบายหรือความรู้สึกเฉยก็เปลี่ยนแปลงไปมาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไม่สบายเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสบาย หรือความสบายนั้นก็ลดขนาดลงนะเป็นอีก ไม่สบายนิดนึง สบายมากขึ้น ความเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยก็เกิดขึ้นตลอดเวลาทุกๆวินาที ความไม่สบายเกิดขึ้นแล้วก็หายไป ความรู้สึกเฉยๆเกิดขึ้นแล้วก็หายไปกลายเป็นความไม่สบาย อยู่เรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงเสมอๆนี่เราบังคับไม่ได้ให้มันคงอยู่ให้มันสบายอย่างนั้นก็ไม่ได้ ให้มัน เฉยๆแบบนั้นต่อไปก็ไม่ได้เดี๋ยวมันบทมันจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน สภาวะที่ ลักษณะที่ บังคับไม่ได้ฝืนได้ยากนี่แหละ เรียกว่า ทุกขลักษณะ ลักษณะ ของการ ฝืน ไม่ให้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทั้งกายทั้งใจก็เป็นแบบนี้เสมอๆนะ ลักษณะเหล่านี้จะบีบคั้นใจ จะทำให้ใจเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่เข้าใจความเป็นจริง การเข้าใจความเป็นจริงว่า สภาวะทุกข์ต่างๆมันเกิดขึ้น ก็เพราะมีกิเลสอยู่เบื้องหลังอยู่ กายใจจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ มันจะไม่เกิดเป็นปรากฏของสภาวะทุกข์เลย คือเป็น แค่ลักษณะของทางกายเท่านั้นภายนอกนั้น ส่วนใจไม่ถูกบีบคั้นเลยถ้าหากว่ารู้ในอริยสัจ รู้ความจริงว่าเบื้องหลังของความทุกข์ก็คือ กิเลสทั้งหลายทั้งปวง ยอมรับความจริง เรียนเชิญเนาะ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ เจริญพรขอทุกท่านมีความสุขเนาะ